สวัสดีครับเพิ่มทรัพย์นะครับวันนี้เพิ่มทรัพย์มาแนะนำนะครับเป็นลูกสะกิดหกหน้านะครับลูก ห้าหุ่นขาวนะครับห้าหุ่นขาวนะครับ ทางร้านสามารถทำได้ทุกไซส์เลยนะครับมีตั้งแต่ สามจุดแปด สี่ สี่ครึ่ง ห้า ห้าครึ่ง ห้าครึ่งนี่หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวสั่งมาทำเพิ่มนะครับ ห้าครึ่งนี่ลูกค้าสั่งมากันเยอะมากเลยนะครับ สะกิดหกหน้านะครับหน้าสี่นะครับหน้าสี่จะเงียบนะครับ ไม่มีสั่นเลยนะครับ หน้าสี่จะเงียบนะครับหน้าหกครับ นะครับหน้าหกสั่นยาวสองครั้งนะครับสั่นยาวสองครั้งนะครับหน้าห้า ครับหน้าห้าสั้นๆสองครั้งนะครับ หน้าสาม สั้นหนึ่งครั้งยาวหนึ่งครั้งนะครับหน้าสอง สั้นแค่ครั้งเดียวนะครับ หน้าเอียว ยาวหนึ่งครั้งนะครับหกหน้านี้พยายามจำให้ได้นะครับจำให้ทุกหน้านะครับเทคนิคการเล่นนะครับเทคนิคการเล่น เราแอบเปลี่ยนลูกลูกเต๋าของ เจ้านะครับของเจ้ามือนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเจ้ามือเขาเราเล่นลูกอะไรนะครับลูกขาวไซส์ไหนนะครับ แล้วสามารถมาสั่งผมทำได้เลยนะครับผมมีทุกไซส์นะครับ มีทุกไซส์เลยครับมีตั้งแต่ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด สี่ สี่ครึ่ง ห้า ห้าครึ่งนะครับ มีทุกไซส์เลยนะครับ พอเจ้าเขย่าไปสักพักหนึ่งแล้วก็แอบเปลี่ยนเลยครับ นี่ครับลูกเม็ดงานนะครับตัวนี้เป็นลูกเม็ดงานนะครับ ผมจะลองเขย่าดูนะครับ ยาวหนึ่งครั้งนะครับเอี่ยวมาแน่นอนนะครับ เอี่ยวนะครับ เงียบนะครับเงียบนี่สี่แน่นอนครับสี่นะครับจะประมาณนี้นะครับผมรีวิวมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวลูก ลูกจะเป็นรอยนะครับ หากสนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทักแชทแอดไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับขอบคุณครับ